อ่าช่วงสำนักข่าวมอเตอร์ไซค์รับจ้างวันนี้ฮะพี่เดชชาติยังคงอยู่ที่จังหวัดศรีสะเกษอยู่เขาบอกว่าพาไปดูสวนแตงโมของลุงทองใบ
ครับ อืม
ดูซิว่าแตงโมที่เรากินทุกวันเนี่ยต้นจริงๆเป็นยังไง
อืม เออยังนึกนึกไม่ออกนะ
เคยเห็นไหมฮะ แตงโมแตงโมแตงโมอ่ะ
แตงโม <chuckles>
<laughs>
มีแต่แตงโมนอกเขียวในแดง ตอนนี้รู้แค่นี้
โอ้ อ๋อ
ไปแตะเรื่องการเมืองนิดหนึ่ง เปลี่ยน เปลี่ยนเปลี่ยนอาไปชมดีกว่า <chuckles>
เอาไปดูดีกว่าไปดูดีกว่าเป็นยังไงฮะ
สวัสดีครับ ผมนายเดชชาติพวงเกตหรือว่าบล็อกเกอร์ราศีสไลด์ในเว็บไซต์ โอ เค เนชั่น ดอท เน็ต นะครับ คุณผู้ชมครับวันนี้ผมจากอำเภอราศีสไลด์มาที่อำเภอบึงบูรนะกะว่าจะไปชมปราสาท ที่แถวๆเนี้ยนะครับ แต่บังเอิญผมเจอเกษตรกรนะครับเป็นเขาปลูกแตงโมนะครับ แบบเศรษฐกิจพอเพียงนะเห็นว่าน่าสนใจดีผมก็เลยจะนำเสนอคุณผู้ชมนะครับ เดี๋ยวตามผมมาเลยครับคุณผู้ชมครับ
โอเค
อ่าครับลุงครับปลูกแตงโมนี่ปลูกโดนบ่ครับยังค่อยได้กินครับ
ผม เฮ็ดมาสุปีนี่ ประมาณหกสิบวัน
อ๋อหกสิบวันได้กิน
ครับผมหกสิบวันมันสิ
คือนับนับมือได้เลยว่าเขาปลูกตั้งแต่มือแรกนับไปอีกหกสิบมือ
ครับ มือแรกเขานับนับไปเลยหกสิบวันครับมัน
อ๋อ ก็ได้ก็ได้เก็บกินเลย
ครับได้เก็บกินมันสิ
อ๋อ
เต็มของมันเลย
ครับครับ ครับนี่ปลูกจักไรครับนี่ลุง
นี่ประมาณ
ไร่ไร่ครึ่ง
ไร
ไร่ครึ่ง
ประมาณไรนี่แหละครับ
เอ่อหนึ่งไร่ครึ่งหนึ่งไร่ครึ่งอ๋อแล้วหลังจากที่เก็บผลผลิตแล้วเขาเอาไปขายใส่ครับเนี่ย
ผม ครับผม ขายแลนตั้มมาหมู่บ้านเลยครับ
อ๋อแลนตามหมู่บ้านขายตามหมู่บ้านอย่างเดียวเลย
เออ ครับใส่อีแตกแลนตามหมู่บ้านไปเรื่อยๆครับนี่
อ๋อใส่รถคันนี้แลนเลยเราเราได้เข้าไปในตลาดไปครับบ้างขายในตลาดป่ะครับเนี่ย
ไปบึงบูรครับ
เขาเขาบึ้งบุญเขาเทียนึงครับ
อ๋อเคยเขาแต่ว่าส่วนมากสิขายในหมู่บ้านเฮา
ครับส่วนมากจะในหมู่บ้านนี่ครับ
แล้วเรา เราไอ้หน่วยขนาดจังซี่นี่ขายยังไงครับเนี่ย
หน่วยสิบบาท
นี่หน่วยสิบบาทครับผม
อ๋อถือว่าถูกมากนะครับท่านผู้ชมลูกใหญ่ขนาดนี้สิบบาทนะครับลุงบอกนะครับเดี๋ยวเดี๋ยวดูลูกขนาดยาวๆที่นี่นะครับ ลูกแบบไหนจักบาทครับเนี่ย
นี่ประมาณสิบห้าบาทครับ
อ๋อนี่ลูกขนาดใหญ่เลยครับผู้ชมแค่สิบห้าบาทนะครับ
โพดาโดนะครับนี่
อ๋อ พันยังหรอครับลุง
โพดาโดครับ
อ๋อโพนาโดนะครับลุงบอกโพนาโดนี่มีลูกใหญ่กว่านี้ด้วยนะครับนี่
ครับ ตอนนี้
ขนาดนี้เท่าไหร่ครับ
ลูกยี่สิบครับผม
อ๋อขนาดนี้
เลตเตอร์ครับ
นี่นะครับคุณผู้ชมเป็นเศรษฐกิจพอเพียงของชาวบ้านที่ศรีสะเกษนะครับของอำเภอบึงบูรนะครับท่านผู้ชมเดี๋ยวผมจะเข้าไปดูที่สวนนะครับตามผมมาครับ
ครับผู้ชม นี่ครับคือแตงโมที่ ลุงกับป้าเขาเก็บขึ้นมาจากไร่นะครับต้องรีบเก็บเพราะว่าฝนตกเมื่อคืนแล้วน้ำท่วมนะครับ นำขึ้นมาเก็บกองกองไว้ตรงนี้แล้วก็ใส่รถ นี่ครับใส่รถอีแต๊กเพื่อที่จะนำไปเก็บไว้ในหมู่บ้าน ครับแล้วผมก็เดินลงมาถ่ายลุงกับป้าเขาเก็บแตงโมนะครับ ลุงกับป้าเขาเล่าให้ฟังนะครับว่า เมื่อคืนนี้ฝนตกหนักนะครับน้ำท่วมก็เลยต้องรีบมาเก็บให้หมดภายในวันนี้นะครับเพราะถ้าไม่รีบเก็บเนี่ยถ้าตกมาอีกวันหนึ่งคงท่วมหมดอาจจะเสียหายได้นะครับ ป้าเขาเล่าให้ฟังว่าถ้าฝนไม่ตกน้ำไม่ท่วมแบบนี้ ป้าเขาจะค่อยๆทยอยเก็บไปเรื่อยๆเก็บขายเรื่อยๆไม่ได้เก็บแบบวันให้เสร็จภายในวันเดียวแบบนี้นะครับนี่เพราะว่าฝนตกน้ำท่วม นี่ครับป้าเขาก็จะเก็บมากองกองกองไว้ ในที่เดียวกันแห่งนี้นะครับแล้วก็ใส่ตะกร้าแบกขึ้นไปเก็บไว้ริมถนน นี่ครับมีหลายสายพันธุ์เช่นกันนะครับ ผมสังเกตได้จาก สีสันของแตงโมนะครับมีสีเขียวแล้วก็สีเหมือนเขียวขาวๆหน่อยหนึ่งครับ นี่ครับเก็บมากองไว้ก่อนครับ ครับนี่คือสวนแตงโมของลุงทองใบงามเจริญนะครับ เกษตรกร บ้านหนองคูน้อยนะครับตำบลเปาะนะครับอำเภอบึงบูรจังหวัดศรีสะเกษนะครับ คุณลุงทองใบงามเจริญเล่าให้ฟังว่าการปลูกแตงโมนี่จะตั้งแต่วันแรกที่ปลูกนี่จะใช้เวลาหกสิบวันนะครับถึงจะเก็บขายได้ถึงจะโตพอที่จะ ใช้บริโภคหรือว่าเก็บขายได้นะครับ แล้วลุงทองใบก็ยังเล่าให้ฟังอีกนะครับว่า ลงทุน ทั้งหมดหนึ่งไร่ครึ่งนี่ประมาณ หนึ่งพันห้าร้อย บาทนะครับเงินลงทุน แต่เวลาผ่านไปหกสิบวันเนี่ย ถ้าเก็บนำออกมาขายจะได้ ประมาณ หนึ่งหมื่นสองพัน บาทนะครับ กำกำไรหน่อๆก็เป็นหมื่นนะครับลุงบอกครับ นี่ครับกองอยู่ริมถนนเยอะมากครับ ครับผู้ชมครับแล้วคุณป้าเขาก็ ผ่าแตงโมให้ผมชิมหนึ่งลูกนะครับเป็นลูกขนาดย่อมๆนะครับ แดงจัดจ้านมากนะครับสีสันแล้วก็อร่อยครับผมชิมดูแล้วครับนี่ครับ จะสังเกตได้ว่าแดงมากครับ แดงมากแล้วก็อร่อยครับ นี่ถ้ามีช้อนให้ตักกินก็คงจะยอดเยี่ยมกว่านี้ครับแต่บังเอิญป้าเขาบอกไม่มีช้อนมาเขาก็เลยใช้มีดเล็กๆให้ผมครับ นี่ครับอร่อยครับผู้ชมนี่ครับ
อ๋อ เป็นลักษณะเถาวัลย์แบบนี้เองตอนแรกนึกว่าเป็นต้น
ครับ ไม่เคยเห็นใช่ไหมฮะ
ไม่เคยเห็น แต่ว่าพอเห็นภาพปุ๊บนึกออกนะ
คือคล้ายๆพวกแตงนะ ถ้าเกิดพวกแตงเขาจะมีเสาขึ้นไปแล้วก็ให้มันเลื้อยขึ้นไป
เออเคยเห็นในภาพ เออๆ
แต่แตงโมเนี่ยเลื้อยไม่ไหวฮะ
อื ม
หนัก
หนักเกิน
ครับ เอาละครับคุณผู้ชมครับหมดเวลาครับเราสองคนทีมงานต้องขอลาไปก่อน พบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ